สวัสดีจ้าพี่น้อง มามามา อีหลอกเดิมจ้ะ อีหลอกเดิมจ้ะพี่น้องข่อยอะ เนี่ย จะทอดไข่ให้ยายทวด แล้วก็อันนี้ ผักไอ้นั่นไอ้อะไรหัวไอ้โหระพา อันนี้ก็เป็นไอ้เต้าหู้ มะเขือยาว โอ้ยงดหลายพี่น้องไป ทอดไข่จ้ะ ทอดไข่ทอดไข่ ทอดเสร็จแล้วก็จะทอดไข่ดาวให้หลานอีก มามามาพี่น้อง บ่แม่นคลิปเดิมเด้อจ้าคลิปใหม่จ้าอันนี้ทอดใส่โหระพาด้วยมันจะได้หอม คลิปใหม่คลิปใหม่แต่ว่าทอดไข่ไงจะว่าเมนูจะเอาอะไรกินให้ทวดกิน เมื่อวานต้มไข่ทดน้ำไปแล้วจ้ะ เมื่อวานต้มไข่ทดน้ำไปแล้ว มื้อนี้ก็เลยเป็นทอดไข่ ทอดไข่ทอดไข่ จักจะเอาหยังให้ผู้เฒ่ากินไหมพี่น้องป้องป่ายสุดโคนมากินยากมากินยาก ไข่ก็หลายเมนูแล้วจ้ะ one two three ฟุบ <laughs> โอ้ยบ่ต้องพิถีพิถันเด้อพี่น้องบ่เป็นรูปเป็นทรงดอก โอ้ยข่อยประสาทเด้อพี่น้องเด้อข่อยอ่ะ เนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อยั่วๆเลยจ้ะเนี่ย ผัดโอ้ยเสียดายพี่น้องไม่ได้เปิดกล้องให้หมู่เจ้าเห็นข่อยอ่ะโอ้ยว่า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ผัดมะเขือเทศข่อย ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยจ้ะ กินข้าวกับผัดอันนี้ผัดปลาดุก บ่เห็นหรอกอยู่กับพื้น แล้วก็ผัดมะเขือเทศ เอ้ยผัดมะเขือ มันไม่มะเขือเทศจ้ะพี่น้องมะเขือมะเขือมะเขือ นี่ มะเขือเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือยาวจ้ะ ผัดมะเขือยาว แซ่บ จักจะกินยังพี่น้อง ผัดมะเขือยาว <laughs> ใส่เต้าหู้ แซ่บๆจ้ะ อร่อยนะ ใส่โหระพาด้วย แซ่บนะ พออยากกินปลาดุกผัดพี่น้อง เสียดายอยากกินปลาดุกผัด
แต่มัน
ลองเอานะเนี่ยพี่น้องเนี่ย ลองเอา วันนี้ใช้กล่องลองเอาเลย กลัวมุดเจ้าไม่เห็นไหม คอยก็ลองเอาเลย มาเด้อจ้ายั่วๆเลย ป้าจะเพิ่งส่องแสงดิแสงส่อง <laughs> อย่าเพิ่งส่องแสง
ก็ขาวดีเนี่ย
ไม่เอา เดี๋ยวใส่นะเอา เพราะว่าอันนี้มันมีแฟลชอยู่แล้ว เออน่ะ แซ่บๆจับพี่น้อง โอ้อร่อย ไม่ได้กินนานๆได้กินก็กินเนี่ยเป็นหลายมื้อแหละเป็นอาทิตย์แล้วมั้งไม่ได้กินผัดเขือยาว ยายแก้วผัดใส่น้ำด้วยพี่น้อง ผัดใส่น้ำ แล้วก็ไอ้ ใส่กระเทียมเอาไปผัดลงกับน้ำ คือผัดแต่ละจ้าหมูเจ้าก็เฮ็ดเป็นจ้าคอยก็เว้าไปทั้งสั้นแหละ ใครก็ทำได้นะคะ เมนู ง่ายๆ เมนูง่ายๆแล้วก็ถูกด้วย งบประมาณ มะเขือยาวเท่าไหร่มะเขือยาว10 บาท แล้วก็เต้าหู้10 บาท เมนูงบน้อย กล้องนู่นก็บ๊ายบายเด้อกล้องนู่นเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ๊ายบายกล้องนู่นก่อน เดี๋ยวจะกินกล้องต่อจ้ะ บ๊ายบายเด้อจ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ